สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเอาใจสายยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมาทำตัวอักษร push อย่างนี้นะครับ ซึ่ง สวัสดีครับ ผมพิชจาก iPitch Channel นะครับ วิธีการทำตัวอักษรหรือว่าข้อความหรือว่าจะเป็นรูปภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มัน push ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ บึ้ง อย่างเงี้ยนะ ขึ้นมา แล้วก็ตอนกลับเนี่ยให้มันกระเด้งแล้วมันก็หายไป วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ ว่ามันทำกันยังไง ซึ่งก็ต้องอาศัยความรู้จากการทำ keyframe นะครับ วิธีการทำ keyframe เบื้องต้นเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ อยู่ตรงด้านบนนี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปชมกันเลย ผมก็ได้ลาก footage ลงมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใส่เป็นข้อความ ตอนช่วงนี้นะครับ ตึ้ง อ่ะ ผมยกมือขึ้นมา ฟึบ ก็จะให้ตัวหนังสือมัน push ออกมานะครับ ผมก็ใส่เป็นอย่างนี้นะครับ กด Ctrl T นะครับ อ่า มันก็จะมี Basic Title ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาว่า Title ตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ ก็ผมก็จะ เปลี่ยนตัวอักษรมานะครับ ก็คือมันคลิกแถบตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็น preset ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ก็เป็น Neon Orange อันนี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆจำวิธีทำไม่ได้นะ ก็สามารถกด ปุ่มตัว i ตรงนี้นะ อ่า ตรงมุม ขวาของจอนะครับ ก็เข้าไปเรียนวิธีการทำตัวหนังสือประมาณนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ เวลาเราจะทำเนี่ย ถ้าเราจะทำ push เนี่ย ก็แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ ก็คือให้เรานะเลื่อนตัวอักษรนะครับ ที่เราจะทำเนี่ยให้มาอยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ ก็คือใช้เมาส์เนี่ย drag มันนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเหลืองๆอย่างนี้นะ ก็คือเป็นการ set center มานะครับ อ่ะ ทีนี้พอวางไว้ center แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะ กดถ้าเกิดจะเอาข้อความให้อยู่นานประมาณสามวิเราก็กด Ctrl D นะครับ ตัวนี้นะจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็พิมพ์ไปว่าสามร้อยนะครับ ถ้าใครจะเอาสี่วินาทีก็พิมพ์ไปว่าสี่ร้อยประมาณนี้นะ ผมจะทำตัวอย่างเป็นสามวินาทีนะครับ ทีนี้นะพอเราปรับตัวอักษรเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อน playhead นะครับ ตรงนี้นะ มาไว้ตรงหน้าสุดนะครับ ก็ใช้วิธี drag ก็ได้นะครับ มาวางไว้หน้าสุดของตัวข้อความเรานะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ตรง แถบ Video Inspector ไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ มันจะมีในหมวดที่เป็น transform นะครับ มันก็จะมีคำว่า scale ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เฟรมแรกของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์ไปก่อนนะครับ ใช้วิธี drag ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ปึ้งให้เป็นศูนย์เนาะ ทีนี้ก็มากด keyframe ตรงนี้นะ เราจะทำ keyframe เนี่ย add a keyframe นะครับ ไปที่ scale นะ คลิกเลย ตึ้งขึ้นเป็นแถบส้มๆนะครับ เป็นปุ่มส้มเล็กๆนะครับ ทีนี้กลับมาที่ playhead ของเรานะครับ เลื่อน arrow นะครับ ก็คือหัวลูกศรเนี่ยไปทางขวานะครับ เอาเป็นสี่ครั้งก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า พอสี่กดไปสี่เฟรมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนตรงนี้นะ สเกลตรงนี้นะ ปรับให้มันเกินร้อยมานิดๆนะครับ เราจะทำให้แถบมัน ไม่ใช่แถบตัว title เราเนี่ยมันกระเด้งนะครับ ผมใส่ไปสักหนึ่งร้อยหกนะครับ กด enter ไปเลย ทีนี้ก็กลับมาที่ playhead ของเรานะครับ ที่ playhead เราอันนี้นะ กด arrow ถัดไปอีก สองเฟรมนะครับ หนึ่ง สอง แล้วเราก็ปรับตรงสเกลมันนะครับ จากหนึ่งร้อยหกเนี่ยให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะ เห็นไหมครับ มันจะมีความแบบ ฟึ้ง อ่า ขึ้นมาตึ้ง แล้วมันก็จะ เหมือนมีความเด้งเล็กๆ อ่า เป็นจากการที่เราทำตัวสเกลเนี่ยให้มัน ให้มันแบบไม่เป็นร้อยพอดีประมาณนี้นะ แล้วเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ คลิกขวาตรงนี้ขึ้นมานะครับ โชว์วิดีโอแอนิเมชันนะครับ ซูมเข้าไปนะ กด Command บวกนะครับ มันก็จะเห็นเป็นจุด keyframe อยู่ใน transform อันนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนปรับ เฟรมมันได้นะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันกระเด้ง เร็วไปเนาะ ดูไม่ค่อย smooth หรือมันดูเร็วไปนิดก็เราก็มาเลื่อนให้ระยะห่างมันเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะ โอเค หรือถ้าใครรู้สึกว่า มัน มันกระเด้งน้อยไปนะ เราก็มาปรับขนาดมันเพิ่มนะครับ ก็มาที่เฟรมตรงกลางตรงนี้นะ keyframe อันตรงกลางนะ ปรับจากหนึ่งร้อยหกนะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดูนะ เห็นไหมครับ ตึง อ่า มันก็จะมีความเด้งเล็กๆ เราสามารถมาเลื่อนเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ ลองเล่นใหม่ ก็ขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะทำให้มันกระเด้งเร็วกระเด้งช้านะครับ ก็มาปรับในตรงวิดีโอแอนิเมชันอันนี้ก็ได้นะ ทีนี้นะครับ เราก็ทำคล้ายๆเดิมนะ ก็มาทำที่ตรงข้างหลังนะครับ อ่า ก็คือตรงด้านท้ายของตัว ตัวข้อความเรานะครับ ก็เลื่อน playhead มาตรงสุดท้ายนะครับ ทีนี้กด arrow ไปทางซ้ายทีหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเฟรมสุดท้ายเนาะ เฟรมนี้เราจะให้มันเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ มาสร้าง keyframe ไว้ก่อน นะครับ ก็มาที่แถบตรงนี้นะ ก็คือ Video Inspector นี่แหละ ก็คือตรง Scale นะครับ มาจิ้มตรง Scale นี้อ่ะใส่หมุดไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับขนาดมันทีหลังนะครับ ทีนี้ก็เลื่อน arrow ไปทางซ้ายนะครับ นับไปสัก ห้าหกเฟรมก็ได้นะครับ แล้วก็กดสเกลทีนึงอ่ะ กดตรง keyframe หลังสเกลนี่ทีนึง แล้วก็เลื่อนไปอีก สักสองเฟรมนะครับ ก็กดอีกอันหนึ่งนะ ทีนี้นะ อันแรกอันนี้เนี่ย ก็เป็นร้อยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้มันกระเด้งยืดขนาดเพิ่มขึ้นนะครับ เรามากดตรงนี้ก็ได้นะ ตึ้ง หรือจะเลื่อน playhead มาวางให้ตรงเฟรมก็ได้นะครับ แล้วเราก็ปรับสเกลตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น ร้อยสิบนะครับ อ่ะ แล้วเรา เราก็เลื่อนมาเฟรม เฟรมสุดท้ายนะ จริงๆมันก็คือเฟรมอันรองสุดท้ายนั่นแหละนะ เออ พูดแล้วงงๆนิดนึง เลื่อน playhead มาทางขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด arrow ทางซ้ายทีหนึ่งนะครับ มันก็คือเฟรมนี้แหละ แล้วก็ปรับให้มันเป็นศูนย์ โอเค เป็นศูนย์ละ ลองเล่นดูนะ ปึ้ง อ่า พอเสร็จแล้วนะ แล้วเราค่อยมาเลื่อนมันนะครับ คือเลื่อนเนี่ยให้ใช้วิธีกดอย่างนี้นะครับ คลิกไฮไลท์ตรงตัว title เราก่อนนะครับ ตรงนี้วิดีโอแอนิเมชันเนี่ยปิดไปก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยนะ แถบตรงนี้นะ สีม่วงเนี่ยเราคลิกให้มันไฮไลท์เหลืองก่อนนะครับ ทีนี้ ก็มากดตรงนี้นะ transform ตรงนี้นะ แล้วเราก็ค่อยเลื่อน ให้เลื่อนอย่างนี้เอานะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราเลื่อน โดยใช้ เมาส์ drag ไปทันทีเลยเนี่ย มันจะทำให้การเด้งมันเนี่ยมันเคลื่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะ นะ ท่อนนี้ผมขอ อันนี้นะ นี่คือจุดที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อ ข้อความนิดนึงนะครับ โอเค ipitch นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ อันนี้คือแบบที่ผมว่าโอเคนะ อ่ะ ลองเล่นดู ปื๊ด อ่า อันนี้นะ นี่คือแบบที่ผมต้องการเลยนะ ทีนี้นะครับ ถ้าของเพื่อนๆ สมมุตินะ ถ้าใช้เป็นวิธีเดิมที่ผมว่านะ ก็คือ โทษนะ โทษนะ วิธีนี้นะ อ่ะ ผม ผมขอปรับย้อนมันไป อ่า ตอนมันวางอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้วิธีเอาเมาส์ drag อย่างนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่นะ เลื่อนมาตำแหน่งเดิมนะ ลองเล่นดูนะ เห็นไหมครับ push มันจะ มันจะงอกไปจากตรงกลางเสมอประมาณนี้แหละ เออ เอาเป็นว่าวิธีการสเกลของตัว Final Cut นะครับ มันจะสเกลมาจากจุดศูนย์กลาง ตลอดเวลาประมาณนี้ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ให้เราคิดว่าจุดกึ่งกลางเนี่ย มันก็คือ จุดศูนย์กลางของการขยาย อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็เอาไปปรับลองปรับปรับดูนะครับ ถ้าเกิดชอบออกมาจากอย่างนี้เฉียงเฉียงก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันงอกจากตรงกลางเนาะก็อย่าลืมมาใช้วิธีปรับตรงนี้นะ ปรับตรง transform นะครับ เนี่ยนะ เลื่อนตรง transform เอา ก็จะทำให้กระเด้งออกมาจากตรงกลางอ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ